เรื่องราวเริ่มต้นที่ตัวเอกของเรื่องอย่างอาเจกแซ่ลีชื่อเรียกว่าเจคชายผู้อยู่ในยุคไซเบอร์พัง 2077 เขากำลังนั่งแทงบอลอยู่ในบาร์แบบเบื่อๆ โดยตามจากเม้นเฟซว่าใครเล่นบอลอยู่ลองตามพี่คนนี้ดูครับ คัดบอลแม่นดีนะ ผมได้ค่าขนมมาหวานๆเลยแกแจกหน้าเฟซด้วย เจคก็เลยเข้าไปติดตามอย่างใกล้ชิดแต่สงสัยจะชิดเกินไป คนข้างในเลยโยนเจคออกมาข้างนอก ระหว่างที่เขากำลังนอนแทกเหงือกอยู่นั้นก็มีเจ้าหน้าที่หน่วยลับเดินมาบอกเจคว่าจะมัวเล่นบอลไปทำไม ทำงานกับพี่ดีกว่าเยอะ พี่นายก็ทำอยู่กำลังรุ่งเลยซึ่งพอตามไปก็พบว่าพี่ชายของตัวเองนั้นอยู่ในช่วงลาพักร้อนนะครับ เขาก็เลยอาสาทำงานพาร์ทไทม์แทนแล้วก็รับค่าแรงหวานๆเลย โดยงานของเขาก็คือเดินทางข้ามอวกาศไปยังดาวแพนโดราเพื่อทำหน้าที่ขับ mobile suit ที่เรียกว่าอวตารที่สร้างเลียนแบบชาวนาวีชนพื้นเมืองบนดาว ที่นั่นเขาได้พบกับดร.เกรซ ออกัสทีน AKA เกษินี สตรีธรรมะธรรมโมผู้ละซึ่งอบายมุขทั้งปวง
ใครเอาบุหรี่ของฉันไปเนี่ย
เธอเป็นนักวิทย์ที่จะมาสอนธรรมะกระตุกจิตกระชากใจให้กับเจคและก็อาสาสมัครคนอื่นๆ ทางด้านศูนย์ใหญ่ของมนุษย์โลกที่กำลังตั้งใจทำงานกันอย่างแข็งขัน โดยจุดประสงค์หลักของพวกเขาก็คือ Unobtainium แร่ที่มีราคาสูงเหมือนค่าครองชีพบ้านเรา เขามีอุปสรรคก็คือชนเผ่าที่นั่น ดังนั้นจำเป็นจะต้องไล่พวกเขา แต่ว่าเราจะลองวิธีแบบประนีประนอม โดยให้เกรซเกลี้ยกล่อมพวกเขาดูก่อน ส่วนทางด้านเจคเขาก็ได้ลองขับ mobile suit ครั้งแรก ด้วยความดีดใจเขาจึงคึกตลอดวันวิ่งได้ตลอดเวจนหมดวันไปต่อมาเขาก็ได้พบกับเลตตี้ เธอขับรถซิ่งพาเจคไปรู้จักกับไมค์คอริต AKA ผู้พันหมาย ผู้ที่รู้ซึ้งถึงความน่ากลัวของแพนโดล่าแบบถึงขั้วหัวใจ เพราะเคยโดนข่วนหน้ามาทีหนึ่ง เขาบอกเจคว่างานของนายคือการแทรกซึมซอกซอนเข้าไปโดยอาศัยร่างอวตารที่ใช้ หาจุดอ่อนของพวกเผ่านาวีแล้วคอยรายงานมาให้เขา ถ้าภารกิจสำเร็จกลับไปโลกเขาจะสอน free running ให้เจค วันต่อมาเลตตี้ซิ่งรถพาทุกคนมาส่งที่ป่าเพื่อเดินสำรวจแบบแนบเนียน แต่งกายให้ดูกลมกลืนกับธรรมชาติที่สุด เจคผู้โชคร้ายก็โดนสัตว์ป่าหาเรื่องเข้าทั้งที่เขาไม่ได้ทำอะไรไม่ดีเลย
Yeah, come on. What you got? Oh yeah, who's bad? Yeah, that's what I'm talking about. Bitch, bitch, bitch.
เขาโดนแมวสกอตติชป่าวิ่งไล่จนตกลงไปที่แอ่งน้ำขังแห่งหนึ่งทำให้พลัดจากทุกคน ระหว่างนั้นความหล่อของเจคนี่ก็ไม่รอดพ้นสายตาของเนทิลี่ AKA เนตรนารี ลูกสาวกำนันเผ่านาวินางเอกของเรื่อง เธอกำลังจะยิงศรกามเทพรักปักใจเจคแต่ก็เอะใจขึ้นได้ว่าไว้มืดๆก่อนดีกว่าค่อยเผด็จศึกทีเดียว ส่วนทางด้านดร.เกรซด้วยความห่วงใยเจคจึงให้เลตตี้ซิ่งรถพาทุกคนกลับฐานแล้วก็ทิ้งเจคไว้ตรงนั้นก่อนตกกลางคืนเจคก็ได้เจอกับเนทิลี่ที่มาตีซี้เพราะว่าเธอเรียนอินเตอร์มาจึงพูดภาษาฝรั่งได้คล่อง
You have a strong heart, very pure spirits.
ในขณะที่เนทิลี่กำลังจะพาเจคไปยังที่ลับตาคนก็ดันมาเจอคนอื่นในเผ่าเข้าพอดี หนุ่มหล่อคนนี้มีชื่อว่าซูเต AKA สูตรต่อ ตัวของเขาตกหลุมรักเจคตั้งแต่แรกเห็น เลยตั้งใจพากลับไปหาหัวหน้าเผ่าเพื่อทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ทุกคนในหมู่บ้านต่างคลั่งรักเจคเป็นอย่างมาก แม่ของเนทิลี่จึงเดินมาสำรวจเจคและลองลิ้มรสความหล่อของเขาว่ามันจะสักแค่ไหนเชียววะ
มึงนี่มันลูกห
สุดท้ายนางยอมให้เจคเรียนรู้วิถีนาวี โดยจะให้ลูกสาวตนอย่างเนทิลี่เป็น partner คอยสอน ในขณะที่ซูเตไม่ค่อยพอใจเพราะว่าเขาอยากจะสอนเอง เนทิลี่ได้สอนวิถีแห่งชาวนาวีให้เจคทั้งการเสียบ USB เชื่อมต่อกับม้า ภาษาและอารมณ์ ในขณะที่ชีวิตฝั่งมนุษย์ของเจคคือต้องคอยรายงานประสบการณ์ให้กับฝั่งด็อกเตอร์ และก็รายงานเรื่องราวให้กับผู้พันหมาย อยู่มาวันหนึ่งทางฝั่งนักวิทย์จับได้ว่าเจครับงานซ้อน พวกเขาจึงให้เลตตี้ซิ่งรถพาทุกคนไปส่งที่ฐานลับแห่งใหม่ และก็ทำการค้นคว้าต่อไปตามปกติ วันต่อมาคนในเผ่าพาเจคไปทำพิธีรับรถด้วยการเลือกรถคันที่ชอบถูกใจคันไหนก็เอา USB เสียบได้เลย การเสียบสาย USB ทำได้ค่อนข้างยากเพราะชอบเสียบสลับด้านตลอดต้องดูให้ดี เจคสนิทกับคนในเผ่าจนทุกคนยอมรับเขาเป็นครอบครัว Fast and Furious และก็ตั้งเตาปิ้งบาร์บีคิวกันตามธรรมเนียม ในคืนนั้นเองเนทิลี่ก็ได้พาเจคไปยังกระท่อมปลายนาและแอบได้เสียเป็นเมียผัว เรื่องกำลังจะไปได้ดี แต่เช้าวันต่อมา พวกมนุษย์ก็ได้เข้ามาตัดไม้ทำลายป่าเพื่อส่งสัญญาณบอกว่าจะขุดต่อไม่รอแล้วนะทำให้ทุกคนในเผ่าเดือดร้อนจนต้องลุกขึ้นสู้ แต่ซูเตบอกว่ามีเรื่องสำคัญกว่านั้นคือเจคแกแอบไปได้เสียกันเนทิลี่มาใช่ไหม และฉันที่รอนายอยู่ตรงนี้มาตลอดเลยทำไมถึงย่ำยีหัวใจฉันแบบนี้ ฝั่งเนทิลี่ก็บอกว่าของแบบนี้ใครดีใครได้เสีย ซูเตโมโหในความ fierce บวกกับความหึงหวงจึงจะเข้าไปตบกัน แต่เจ๊ก็มาห้ามไว้แล้วบอกว่าเมื่อกี้เราคุยเรื่องคนบุกมาตัดไม้อยู่ไม่ใช่เหรอ จึงทำการตบแก้มเรียกสติซูเตเบาๆ ในขณะที่กำลังจะวางแผนเตรียมการตอบโต้ ผู้พันหมายได้บุกเข้ามาถึงแลบลับของพวกเจคเพราะโมโหที่เจคไม่ยอมตอบแชทเฟซทั้งที่ขึ้นว่าอ่านแล้ว จึงเดินมาดึงปลั๊กคอมออกทำให้เจคเน็ตหลุดและสัญญาณเชื่อมต่อ mobile suit ขาดหาย ร่างอวตารของเจคจึงเข้าสู่สภาวะวัยรุ่นตอนเกณฑ์ทหารและจับได้ใบแดง พวกเขาจับร่างจริงเจคมาที่ฐานและบอกว่าเขาจะบุกเพื่อขับไล่ชาวนาวิแล้ว เพราะความรวยรอไม่ได้ แต่ฝั่งนักวิทย์ทุกคนพยายามเตือนว่าอย่าทำลาย Earth Tree นะ เพราะมันคือจุดเชื่อมต่อทุกอย่างบนผืนป่า คุณจะไม่ได้อะไรเลย พวกเขาจึงให้โอกาสพวกเจคให้ไปต่อรองกับชนเผ่าให้ย้ายออกไปดีๆซะ ให้เวลาอีกวันไม่งั้น
พรุ่งนี้สกียี่อยู่ให้แหลก
เจคจึงกลับเข้า mobile suit อีกครั้งแล้วก็ไปบอกความจริงว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้หล่อไม่ได้รวยอะไรเลย เขาแค่ถูกส่งมาล่อให้ทุกคนใจเกเรที่นี่ ตอนนี้มนุษย์จะบุกแล้วทุกคนย้ายหนีกันเถอะนะ เนทิลี่พอรู้ว่าถูกหลอกก็ใจสลายรับไม่ได้มาดักควายฉันทำไม และไล่ให้เจคไปจากชีวิตเธอ คนในเผ่าที่ไม่ follow TikTok เจคอีกต่อไปจึงจับพวกเจคมา BDSM พวกผู้พันหมายก็มาถึงพอดี เห็นพวกเจคโดนจับอยู่ก็เลยเปิดฉากจู่โจม การต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือดและสูสีสุดๆ
กองทัพมาจิ้มฟันเลย
ด้านเนทิลี่เห็นว่าเจคจริงๆแล้วบ่มีไกด์จึงเทเจคแบบไม่แยแส แต่แม่ยายยังมีน้ำใจมาช่วยเจคเขาจึงรอดมาได้ สุดท้ายผลของการต่อสู้คือฝั่งต้นไม้เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ และหัวหน้าเผ่าก็กดออกเกมไป แต่ก่อนที่เขาจะออฟไลน์ก็ได้มอบธนูบวก 25 ไว้ให้กับเนทิลี่ เจคเป็นห่วงเนทิลี่จึงเข้ามาดูแต่โดนไล่ว่าไม่รวยไม่ต้องทักมาหนำซ้ำพวกเขายังโดนชักปลั๊กปิดคอมอีกรอบ แล้วเจคกับพรรคพวกก็เกม แต่โชคดีที่เลตตี้ซิ่งรถมาช่วยพวกเจคออกมาได้ แล้วก็พาพวกเขาหนีไป โชคร้ายที่กระสุนหลบดร.เกรซไม่ทัน เธอจึงถูกยิงทำให้ต้องช่วยเหลือเกรซอย่างเร่งด่วนด้วยวิธี fiber optic ของเผ่านาวี แต่จะเข้าไปในฐานะธรรมดาแบบนี้ไม่ดีแน่ ต้องเพิ่มเครดิตให้ตัวเอง เจคจึงโดดลงไปเอาไอ้นั่นเสียบเข้าไปที่ตรงนั้นของนกยักษ์ในตำนานอย่างชาญฉลาด การจับนกยักษ์ที่ชื่อว่าโทรุกเงาสุดท้ายนั้นเป็นไปได้อย่างยากลำบากมากๆ จริงๆแล้วเจคใช้เวลากว่า 17 ล้านปีกว่าจะจับมันได้ แต่ความยาวหนังไม่พอเขาเลยตัดให้สั้นเหลือแค่ 2 วินาทีเท่านั้น เจคที่รีบขับรถสปอร์ตหรูคันใหม่มาหาเผ่าโอมาติกายาทุกคนตื่นตะลึงกับรถคันใหม่ของเจคโดยเฉพาะเนทิลี่ ชายคนนี้ดูดีมีรถหรูอู้ฟู่น่าลูบไล้ซีนโรแมนติกจึงบังเกิด ฉันเห็นคุณ ฉันเห็นคุณ
ฉันเห็นท่อดูดอากาศเข้า มีระบบก๊าซนอสฟอกเกอร์ ใช้เทอร์โบ T4 ฉันเห็นปุ่มควบคุม AIC ด้วยจะดูไปก็ไม่เลวเลย
เขามีนอสในนั้นพอจะระเบิดตัวเองได้เลย
เจคมาขอความช่วยเหลือจากเผ่าเพราะเกรซโดนยิงและเจ็บหนักอยู่ เธอไม่มีเวลาแล้ว ถ้าปล่อยแผลไว้แบบนี้อีก 70 ปีเธอต้องตายแน่ โชคดีที่ซูเตเป็นหัวหน้าเผ่าในตอนนั้นพอดี ทุกคนจึงทำพิธีเชื่อมต่อเกรซเข้ากับ mobile suit
เขาก็เรียกทั้งพี่เรียกทั้งพ่อเรียกทั้งผัวข้าผัวขามันเป็นให้ผมหลงนะฮะมันจุดตรงนี้ มันจุด
แต่เอวาขอรับเธอไปอยู่ด้วยแทน หลังจากหายห่วงเรื่องเกรซแล้ว เจคจึงปลุกระดมทุกคนว่าให้ตามพวกเผ่าอื่นมาช่วยด้วย และยิงโฆษณาขึ้นหน้าเฟซไปว่านักรบเผ่านี้มีรถโทรุก J01 มักโตซูเปอร์สปอร์ตหายห่วงแน่นอน การรวมคนทุกเผ่าจึงทำได้อย่างง่ายดายซึ่งฝั่งผู้พันหมายก็ทำการรวมพลเช่นกัน โดยปลุกใจว่าที่นี่ยิ่งกว่าขุมนรกเพราะเขาเคยโดนข่วนหน้ามาทีหนึ่งด้านเจคเองก็มีไม้เด็ดคือเดินไปเสียบ USB คุยกับเอวาว่าพระแม่โปรดช่วยพวกเราด้วยและเล่าสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกและที่นี่ให้เอวาฟังก่อนเริ่มสงคราม และความรักจะต้องชนะ การต่อสู้เป็นไปอย่างยากลำบาก และเกิดการสูญเสียทั้งสองฝั่ง ส่วนเลตตี้นั้นเธอขับรถซิ่งเสียหลักพลิกฟั่ม แต่เหนือสิ่งอื่นใด การช่วยเหลือจากเอวา GM ของเซิร์ฟได้คีย์คำสั่ง spawn monster มาแบบไม่จำกัด ทำให้ฝั่งมนุษย์พ่ายแพ้หมดท่า เหลือผู้พันที่เป็นบอสใหญ่มาใส่เดี่ยวกับเนทิลี่ แต่ผู้พันลืมเอากันดั้มเข้า car care กระจกก็เลยเป็นฝ้าง่าย เขาจึงทำการเปิดประทุนแบบรถสปอร์ตเพื่อการมองเห็นที่ดีขึ้น ทำให้เขาสามารถมองเห็นลูกธนูของเนทิลี่ได้อย่างชัดเจน พอบอสตายของ drop การต่อสู้ก็จบลง ทุกอย่างกลับสู่ความสงบสุข และเจคก็ได้ทำการโคลนฮาร์ดดิสก์ย้ายข้อมูลเข้าสู่ mobile suit ของเขาแล้วก็ทิ้งร่างเก่าไป อวตารเป็นชาวนาวิอย่างแท้จริง และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเข้าสู่วิถีแห่งชาวนาวีนะครับ และให้เราได้ติดตามกันต่อในอวตารภาค 2สำหรับซีรีส์คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะ ซีรีส์ที่จะพาทุกคนไปรู้จักกับเรื่องราวสนุกๆของอะไรก็ไม่รู้ EP 1 ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ โดยที่ใน EP ต่อไปจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าฝันดีทุกคนครับผม